สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องใบละพันการ์เด้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันที่ไม้มงคลนะคะไม้มงคล ไม้มงคลสวยงามนะคะ ตัวนี้น้องอ่ามีนามว่าโชคเก้าชั้นนะคะโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นตัวนี้นะคะก็จะเข้า ดำม่วงนะคะดำม่วงแบบนี้นะคะ ดำม่วงแบบนี้เลยนี่ค่ะ ดำม่วงแบบนี้เลย ดูสีกระดูกน้องนะคะ อ่าน้องอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะคะ มีห้ามีสี่ใบ สี่ใบนะคะ มีสี่ใบแล้วก็อ่าใบที่ห้ากำลังจะ อ่าน้องกลางแล้วแต่กำลังจะโตนะคะแต่ว่าด่างน้องมาเยอะแล้วค่ะด่างน้องมาเยอะนะคะ ด่างแน่นอนค่ะใบนี้ด่างแน่นอนแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่าค่าจัดส่งนะคะค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะมากระถางที่สองกันเลยค่ะกระถางที่สองนะคะ กระถางที่สองน้องเป็นด่างกระจายนะคะน้องเป็นด่างกระจาย แล้วก็อ่ากระถางที่สองนะคะกระถางที่สองตัวนี้นะคะตัวนี้น้องเป็นอ่าด่างกระจายแบบนี้นะคะด่างกระจายแบบนี้นะคะตัวนี้น้องเป็นลูกผสมนะคะ ด่างกระจาย ด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบกระจายแบบนี้นะคะสีเข้าแล้วนะคะสีเข้าแล้วตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่า ส้มชมพูนะคะ สีอ่า ส้มออกชมพูนะคะแต่รอลุ้นนะคะว่าน้องจะเข้าชมพูเข้มหรือว่า อ่าชมพูอ่อนออกโทนส้มนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะสิบสองหรือสิบเอ็ดนิ้วแหละประมาณนี้ค่ะอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะคะตัวนี้แม่ค้าขอค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวนี้ แล้วก็ ต่อมาค่ะต่อมาอีกต้นนะคะตัวนี้ตัวนี้แม่ค้ามั่นใจนะคะว่าตัวนี้จะต้องเข้า อ่า เข้าชมพูม่วงแน่เลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะดูขอบนะคะ ดูกระดูกใบนะคะ อ่าตัวนี้แม่ค้าขออยู่ที่ อ่ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ตัวนี้แม่ค้าขออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ น้องด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบเลย ด่างทุกใบเลย เป็นไม้เมล็ดนะคะ เป็นไม้เมล็ดค่ะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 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 ตัวนี้แม่ค้าขออยู่ที่ ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ห้าร้อยบาทส่งฟรี ตัวนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ ไม้ตัวนี้แม่ค้าได้มาจากตลาดจตุจักรนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้แม่ค้าก็ขออยู่ที่ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ได้มาจากตลาดจตุจักรนะคะ นี่ค่ะ ดูสีนะคะ อ่า ตลาดได้มาจากตลาดจตุจักรค่ะ น้องเป็นไม้เมล็ดนะคะ อันนี้น้องก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ ได้มาจากจตุจักรค่ะ อันนี้น้องก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ แม่ค้าได้มาจากจตุจักรค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ น้องก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาจากตลาดต้นไม้ฟ้าใสนะคะ ที่โคราชค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ แม่ค้าได้มาจาก ตลาด จตุจักรที่กรุงเทพนะคะ ตัวนี้อนาคตสวยแน่นอนค่ะ สำหรับเอาไปเก็บไปทำแม่พันธุ์ได้นะคะ ตัวนี้เก็บไปทำแม่พันธุ์เลยค่ะ อ่าแล้วก็มากันที่ไม้ อวบน้ำนะคะ ไม้อวบน้ำอ่าตัวนี้ห้าสิบบาทนะคะ น้องเลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ น้องเลี้ยงแดดได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะห้าสิบบาท อันนี้แม่ค้าเลี้ยงแดดครึ่งวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแปดสิบบาทแม่ค้าเลี้ยงแดดครึ่งวันค่ะ ตัวนี้ห้าสิบบาทแม่ค้าเลี้ยงแดด อ่า อ่าเลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ อันนี้แปดสิบบาทเลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะแปดสิบบาทเลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ เลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอะโลเวล่านะคะแปดสิบบาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็เลี้ยงแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะลืมบอกตัวนี้ไปค่ะ ตัวนี้แปดสิบบาทนะคะ เลี้ยงแดดได้ ทั้งวันนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้นะคะแม่แม่ค้าเลี้ยงแดดครึ่งวันนะคะ ตัวนี้จะเป็นคริส คริสนิ้วทองนะคะคริสนิ้วทองคริสนิ้วทองห้าสิบบาทนะคะ ส่วนบันไดนะคะ บันไดเศรษฐีนะคะห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้น้องเป็นไม้อ่ามงคลด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอ่าห้าสิบบาทนะคะ เลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่อ่ายูโฟเบียอ่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ยังไม่รวมเหยือกดินเผานะคะ แม่ค้าส่งให้อ่า สองห้าเออสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือเฉพาะกระถางขาวนะคะ ถ้ารับเหยือกนะคะมาที่หน้าร้านนะคะ แม่ค้าให้สามร้อยบาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า เดี๋ยวนะคะ เป็น ลิ้นมังกรอ่า คอโคไดล็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นลิ้นมังกรจระเข้นะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้น้องเป็นไม้เลี้ยงง่ายแล้วก็แตกลูกเก่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายสวยๆเลยนะคะ แถมยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าไอวี่นะคะไอวี่ไอวี่ อ่าแปดสิบบาทค่ะ ส่วนพรมนะคะ พรมกำมะหยี่นะคะ พรมกำมะหยี่ตัวนี้ก็แปดสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็พลูค่ะ พลูอ่าพลูทองนะคะ พลูทองห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น อ่าพลูอินโดหลังแดงนะคะ พลูอินโดหลังแดง พลูอินโดหลังแดงก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ส่วนพลูงาช้างก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น อ่ายูคลิสนะคะ คลิสของยูโฟเบียกระดูกมังกรขาวนะคะ ตัวนี้แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาท นี่ค่ะ แปดสิบบาท แปดสิบบาท แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นปะการังปะการังนะคะปะการังก็แปดสิบบาทเช่นกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะแม่ค้าไม่ทราบชื่อนะคะ ตัวนี้ก็แปดสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้ ตัวนี้อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องมีโขดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้อันนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท น้องมีใบแล้วก็ขนนุ่มๆที่ใบนะคะ ตัวนี้ก็แปดสิบบาทเช่นกันนะคะ ส่วนลิ้นมังกรตัวนี้นะคะเฮอริเคนตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็งาช้างบอนเซลตัวนี้นะคะแปดสิบบาทค่ะ ส่วน กุหลาบหินตัวนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ส่วนสับปะรดสีก็ห้าสิบบาทนะคะ เปเปอร์สตรอเบอรี่ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ แล้วก็หางเม่นนะคะ หางเม่น ลิ้นมังกรหางเม่นนะคะสองร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางดินเผานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอ่า อ่าหัวใจทศกัณฐ์นะคะ หัวใจทศกัณฐ์ตัวนี้สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็อ่า บัวบกโขดนะคะ บัวบกโขดขอบใบแดงนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นยมเงินยมทองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อ่าลืมไปค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นอ่า กวักมรกตสีดำนะคะ กวักมรกตสีดำฟอร์มกอแบบนี้นะคะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาท ส่วนใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยด่างนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ใบเลื่อยด่างค่ะ แล้วก็มากันที่สาริกาลิ้นทองนะคะ สาริกาลิ้นทอง สาริกาลิ้นทองก็ อ่าดูหลังใบนะคะ หลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่งต่ออยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี น้องมีลูกด้วยนะคะ ลูกน้องเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ หรือว่าสาริกาลิ้นด่างนะคะ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ น้องมีลูกด้วยนะคะ นี่น้องมีลูกแบบนี้เลยนะคะ นี่ บีโกเนียนะคะบีโกเนียบีโกเนียลำต้นนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสตราไบนะคะ น้องอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วค่ะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ชอบอ่าไม้ดอกนะคะ ตัวนี้นะคะน้องมีนามว่าดอนย่านะคะ น้องอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อ่าแม่ค้าส่งไปรษณีย์นะคะ ใส่กล่องยาวนะคะ แม่ค้าขอค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ สำหรับต้นใหญ่นะคะ อันนี้อ่าแม่ค้าส่งต่อหน้าร้านนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนดอกเล็กแบบนี้นะคะโป๊ยเซียนดอกเล็กแบบนี้ อ่าน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะ มีสีชมพูอ่อน มีสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็อ่ามีสองสีนะคะ ทูโทนนะคะ กระถางละ หนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับฤาษีผสมนะคะ กระถางห้านิ้วนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับฤาษีผสมค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่าพิงสเปซนะคะห้าสิบบาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ แล้วก็อ่า ตัวนี้จะเป็น สิบกะรัตนะคะสิบกะรัตน้องอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ น้องเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอ่า Super Red นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะคะ อ่าทรัพย์มงคลค่ะทรัพย์มงคลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะแล้วก็สิริกาญจนาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ออมชมพูค่ะห้าสิบบาทนะคะออมชมพู อ่าออมนาคนะคะห้าสิบบาทค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าสามกษัตริย์นะคะห้าสิบบาทค่ะแล้วก็อ่าอ่าภูงาช้างนะคะห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นภูห่อเงินห่อทองนะคะภูห่อเงินห่อทองก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ภูห่อเงินห่อทองห้าสิบบาทนะคะตัวนี้นะคะออมเงินแคะนะคะออมเงินแคะตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแล้วก็ปลาหางนกยุงนะคะปลาหางนกยุงตัวนี้นะคะอ่ะลาย สีขาวแบบนี้นะคะ อ่าแม่ค้ามีจำหน่ายนะคะ เอฟ ซี มาที่หน้าร้านนะคะมาที่หน้าร้านอันนี้ก็คือกำลังจะให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาผสมพันธุ์กันนะคะส่วนอ่าห่อเงินห่อทองนะคะแปดสิบบาทนะคะอยู่ในกระถางดินเผาค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะน้องให้เด็กๆแล้วนะคะน้องให้ลูกแล้วแล้วก็กำลังจะผสมพันธุ์ใหม่นะคะ มีไม้น้ำขายด้วยนะคะ เอฟ ซี มีไม้น้ำขายด้วยนะคะแม่ค้าขายไม้น้ำอยู่อ่ากระถางละสามสิบห้าบาทนะคะ เอฟ ซี แม่ค้าขายกระถางละสามสิบห้าบาทนะคะไม้น้ำสำหรับใส่ตู้ปลาเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทแล้วก็น้องที่อยู่ในอากระถางดินเผาแบบนี้นะคะแล้วก็ฟอร์มกอแบบนี้นะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่ะส่วนตัวนี้นะคะน้องอยู่ในกระถางขาวแบบนี้นะคะอันนี้แม่ค้าก็ส่งต่ออยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน น้องอยู่ในกระถางขาวอ่า น่าจะห้านิ้วนะคะ กระถางขาวทรงสี่เหลี่ยมนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ ค่ะแล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจปลาคาร์ฟนะคะแม่ค้ามีจำหน่ายนะคะตัวละห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ตัวละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะแม่ค้าไม่จัดส่งนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะตัวละห้าสิบบาทค่ะอันนี้แม่ค้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้ใช้ออกซิเจนแต่อย่างใดนะคะแม่ค้าเลี้ยงแบบระบบธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ฝากท่านผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ